Autobike Booster สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Autobike Booster วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่ทำให้ฟ้าสะเทือนจริงๆ เพราะประเทศไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 มือสองจากนอร์เวย์จำนวน 14 ลำพร้อมทั้งเครื่องบินSAAB-340 เพิ่มเติมเพื่อเสริมศักยภาพกองทัพอากาศไทยแบบสุดโหด จรวดไทย ที่มาของ F-16 มือสองจากนอร์เวย์ เครื่องบิน F-16 Fighting Falcon ที่ไทยกำลังจะได้รับเป็นรุ่นที่ผ่านการใช้งานมาจากกองทัพอากาศนอร์เวย์ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการดูแลบำรุงรักษาที่เข้มงวดและได้มาตรฐานสูง เครื่องบินชุดนี้เคยประจำการในภารกิจจริงทั้งด้านการป้องกันน่านฟ้าและฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพพันธมิตรเนโต แม้จะเป็นมือสองแต่เครื่องเหล่านี้ยังคงมีสมรรถนะที่น่าเกรงขามเพราะนอร์เวย์เพิ่งปลดประจำการเพื่อนำไปใช้ F-35 แทน ดังนั้น F-16 ชุดนี้จึงยังมีสภาพดีและพร้อมใช้งานต่อ จำนวนและการจัดสรร กองทัพอากาศไทยจะได้รับ F-16 ทั้งหมด 14 ลำ ซึ่งเพียงพอที่จะจัดตั้งเป็นฝูงบินย่อยใหม่หรือใช้เสริมกำลังฝูงบินที่มีอยู่แล้วเช่นที่กองบิน 1 โคราชหรือกองบิน 4 ตาคลีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนยุทธศาสตร์ของกองทัพ ศักยภาพของ F-16 Fighting Falcon F-16 มีจุดเด่นคือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multirole Fighter สามารถทำได้ทั้งโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินจุดแข็งสำคัญได้แก่ ความเร็วสูงสุดกว่าม็อก 2 รัศมีปฏิบัติการไกลกว่า 500 กิโลเมตร ระบบอาวุธรองรับทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ M120 น้ำรอมและอากาศสู่พื้นใน GM65 Maverick มีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน เมื่อเข้าประจำการในไทยจะช่วยปิดช่องว่างกำลังรบทางอากาศที่เรามีมานานและสร้างความสมดุลกับประเทศเพื่อนบ้าน SAAB-340 เสริมเขี้ยวเล็บ นอกจาก F-16 แล้วไทยยังได้รับเครื่องบินSAAB-340 เพิ่มเติมเครื่องรุ่นนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศเพราะมันสามารถดัดแปลงเป็นเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้า AEWC ติดตั้งเรดาร์ Erieye ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร การมีSAAB-340 เพิ่มเข้ามาจะช่วยเชื่อมต่อกับฝูงบิน F-16 ได้อย่างลงตัวทำให้เราสามารถมองเห็นก่อนยิงได้ก่อนเพิ่มความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การได้ F-16 และSAAB-340 ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนเครื่องบินแต่ยังช่วยเสริมระบบ C4ISR Command Control Communications Computers Intelligence Surveillance and Reconnaissance ของไทยให้สมบูรณ์ขึ้น ไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้ครอบคลุมมากขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก สร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตรทางทหาร เส้นทางต่อไปของกองทัพอากาศไทย แม้การได้รับเครื่องบินมือสองจะช่วยเสริมกำลังได้ในระยะสั้นถึงกลาง แต่ในระยะยาวไทยยังมีแผนการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เช่น F-35 หรือไกรเพนรุ่นอัปเกรดขึ้นอยู่กับงบประมาณและความเหมาะสม F-16 จากนอร์เวย์จะเป็นสะพานสำคัญ ให้กองทัพอากาศไทยมีเวลาปรับตัวและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของการป้องกันน่านฟ้า บทสรุป การที่ประเทศไทยได้รับ F-16 มือสองจำนวน 14 ลำพร้อมSAAB-340 เสริมเขี้ยวเล็บถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในปีนี้ฟ้าสะเทือนจริงๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินแต่คือการยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศในภาพรวมจรวดไทย ปิดท้าย Autobike Booster ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นจาก Autobike Booster อย่าลืมกดติดตามและ